สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ มาริกจาก RDD Car Center นะครับในเครือบริษัทอาคเนแคปิตอลเพราะเราคือแหล่งรวมรถหมดสัญญาเช่า ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ วันนี้ผมมีรถดีๆนะครับ เข้ามาใหม่นะครับ มานำเสนอให้กับคุณลูกค้านะครับ ตามผมมาครับว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรยี่ห้อไหนวันนี้นะครับ ตามผมมาครับ มาครับมาครับวันนี้นะผมพามารีวิวนะครับ รถตู้นะเกียร์ออโต้กันบ้างนะครับ หน้าสั้นนะครับคันนี้เป็นหน้าสั้นนะ ตัวนี้นะเป็นตัว Toyota Commuter นะครับ เครื่องยนต์ 3.0 นะเกียร์ออโต้นะครับ นะเป็นรถตู้หน้าสั้นนะครับ เกียร์ออโต้นะรถยนต์ปี 2019 นะจด 19 ปี 19.19 นะครับ กับสนนราคานะอยู่ที่ 818,000 บาทเท่านั้นลูกค้านะ 818,000 บาทนะ ใครสนใจหาอยู่รถตู้เกียร์ออโต้ไปใช้งานกันนะ รีบติดต่อมา 0970829913 นะครับ ผมมาริทีมงาน ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ นะพาวันนี้พามาดูรถตู้หน้าสั้นกันบ้างนะ รถตู้หน้าสั้นนะครับนานๆจะเข้ามาทีนะคันนี้มีแค่ 1 คันเดียวเท่านั้นนะครับ เน้นย้ำเหมือนเดิม ซื้อสดไม่เก็บแวต7%เพิ่มเติมแล้วนะครับนะ แล้วก็เครดิตดีนะ จัดไฟแนนซ์ฟรีค่าจัดค่าโอนให้แล้วด้วยนะ ใครสนใจอยู่รีบติดต่อมานะครับนะ ก่อนที่ทางเต็นท์นะเขาจะมาตัดไปนะเพราะลูกค้าเนี่ย เต็นท์เข้ามาเลือกดูรถแล้วนะ ตอนนี้เต็นท์เข้ามาเลือกดูรถแล้วนะครับนะใครสนใจอยู่รีบจับรีบจองมานะ ราคานี้นะ คุ้มๆเลยนะครับ ได้เกียร์ออโต้นะครับ เบาะ ด้านหลัง3แถวนะ ให้ดู เดินรอบดูรอบคันก่อนนะเกียร์ออโต้สีขาวแบบนี้นะครับ นะขออนุญาตเช็ดกล้องสักครู่ นะเกียร์ออโต้สีขาวแบบนี้นะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ด้วย2จุด นะครับ อันนี้รถยังไม่ได้เก็บงานทำความสะอาดหรือใดๆทั้งสิ้นนะครับนะ เดี๋ยวก่อนส่งมอบนะ เก็บงานทำความสะอาดให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ นะเอาให้เอี่ยมๆเลยนะลูกค้านะ ให้เอี่ยมๆเลย นะครับเนี่ยสวยงามนะตู้ นะครับ มีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับ เก็บงานปรับสภาพตามใบเคลมให้ นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวดูคันนี้ก่อนนะว่าหน้าเครื่องเป็นยังไงกันบ้าง นะครับ แล้วก็ นะมีชนหนักด้านหน้ามาหรือเปล่า มีอะไรมาหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูกัน โอเค นะขออนุญาตเปิดฝากระโปรงข้างหน้าก่อน ชึบ นี่นะครับฝากระโปรงด้านหน้า นะครับรถเดิมๆเลยนะ รถเดิมๆเลยนะฝาไม่มีขยับนะครับอยู่ ไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับด้านหน้าเนี่ยน็อตไม่มีขยับเลยไม่ได้มีชนหนักด้านหน้านะครับ คาด้านหน้าเนี่ยเดิมๆสีด้านๆแบบนี้เลยนะลูกค้านะ สีด้านๆแบบนี้เลยนะ ส่วนพวกเตือเครื่องยนต์นะครับมันจะไปอยู่ถ้าหน้าสั้นนะมันจะไปอยู่ตรง ใต้ที่นั่งข้างคนขับนะใต้ที่นั่งหน้าคนขับ นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ แต่เดิมๆลูกค้านะครับรถเดิมๆนะดูดิ นะครับเข้าศูนย์เช็คระยะอยู่แล้วนะครับทุกคันเลยนะครับแล้วก็ตรวจสอบประวัติได้นะตรวจสอบประวัติเข้าศูนย์ได้ทุกคันเห็นไหมลูกค้ารถสวยๆแบบนี้นะคาด้านเนี่ยไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับสวยงามนะสวยงามนะครับดูด้านหน้านะ ดูด้านหน้านี่ก็สวยงามแล้ว นะครับตู้หน้า สั้นแบบนี้นะ โอเคไปดู โดยรอบคันกันนะเดี๋ยวดูโดยรอบคันกัน นะครับเนี่ยเครื่องยนต์มันจะอยู่ตรงนี้นะครับใต้ที่นั่งฝั่งคนขับ นะมันจะอยู่ตรงนี้มันจะอยู่ใต้ที่นั่งตรงนี้นะลูกค้าต้องเปิด เครื่องออกมาดูนะครับ นะแต่ว่ารถเดิมๆอยู่แล้วลูกค้าคันนี้นะเดิมๆนะครับ ไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันที่ยางก่อนนะเซตนี้ได้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับปี ยางกู๊ดเยียร์ปี 2024 แล้วด้วยนะลูกค้า นะเปลี่ยนยางมาให้แล้วปี 24 นะลึกๆยังใช้งานได้อยู่ ตัวด้านล่างนะครับดำๆแบบนี้ไม่มีร่องรอยสนิมนะไม่มีร่องรอยสนิมนะครับลูกค้าดู นะครับดูคัสซีตัวด้านล่างนะ ตัวเครื่องด้านล่างนะครับ นี่นะไม่มีร่องรอยสนิมนะครับไม่ได้มีจมน้ำนะครับ โอเคโอเค แล้วก็ดูตัว แกนพวงมาลัย ดู นะครับเนี่ยดู รอยน็อตอะไรต่างๆตรงนี้ไม่มีร่องรอยสนิมนะครับ ไม่มีนะ ลูกค้านะครับ โอเคมาดูฟังก์ชันภายในรถคันนี้กันนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับกันบ้างโอเค นะดูฟังก์ชันภายในรถคันนี้กัน โอเคนะ ลืมให้ดูว่าเมื่อกี้นะครับตรงนี้ก็ นะประตูเดิมๆนะ เอาไหมประตูเดิมๆนะลูกค้าเห็นไหม เอาเล็บจิกเข้านะรอยซีลเนี่ยเดิมๆเลย น็อตนะครับไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขนะ เนี่ยน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขนะครับดูชิ้นแก้มนะชิ้นแก้ม ฝั่งนี้นะครับก็เดิมๆนะเดิมๆนะครับ นะเดิมทั้งคัน นะครับมาดูฟังก์ชันนะ ได้เป็นเกียร์กระจกนะครับนะ ว่านี่พับไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าด้วยนะครับพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะแล้วก็กระจกบานเลื่อนก็ออโต้ฝั่งคนขับ1บานนะครับอีกข้างหนึ่งก็เป็นไฟฟ้านะ เนี่ยพวงมาลัยนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับเลขไมล์ 138,218 กิโลเมตรนะ 132,000 8,218 กิโลเมตรนะครับลูกค้านะเกียร์ออโต้นะครับนะทุกอย่างใช้ได้ปกตินะไฟด้านหน้าติดทุกดวงนะครับลูกดวงแจให้ไป2ดอกแบบนี้นะครับ เป็นรีโมทคอนโทรล2ดอกแบบนี้นะ ตัวนี้นะครับนะ นี่พวงมาลัยนะครับเป็นหนังนะไม่มีรอยลอกรอยถลอกรอยฉีกรอยขาดนะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะแล้วสามารถปรับเป็นเกียร์ธรรมดาได้นะ L 2 3นะครับ แอร์เย็นสบายไม่มีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับใดทั้งสิ้นเลยนะเนี่ยปรับ speed นะครับ นะแรงลมแอร์ เอาลมจากข้างนอกนะครับหรือว่าจะลมจากข้างในนะครับนี่ปรับตรงนี้ได้เลยนะ วิทยุนะครับเชื่อมต่อบลูทูธนะ FM AM ได้ปกติเลยนะครับ นะอันนี้เชื่อมต่อบลูทูธ FM AM ได้นะ แล้วก็คันนี้นะครับพิเศษคือ เดี๋ยวเราให้ดู นะคันนี้พิเศษคือ นะครับ นะมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยลูกค้าเห็นไหมมีกล้องถอยหลังนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ด้วยแล้วนะครับกล้องถอยหลังเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับแอร์แบ็กด้านหน้า2ลูกนะ สวยๆงามๆนะครับใครกำลังหาอยู่นะเกียร์ออโต้เนี่ยเอาไปใช้งานนะครับ วิ่งรับลูกค้านะหรือว่าใช้งานในครอบครัวก็ได้นะซื้อสดไม่เก็บแวต 7% เพิ่มเติมแล้วนะครับ นี่นะสวยงามนะครับ ช่องเสียบไฟใดๆต่างๆนะครับ นะอยู่สวยงาม นะครับเราก็ไปดูกันเดี๋ยวไปดูตัวด้านหลังกันนะครับ แล้วก็ดูรอบคันกัน นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู นะได้เป็นสีขาวแบบนี้นะครับนะมีร่องรอยการเก็บงานนิดหน่อยนะครับลูกค้าเดี๋ยวก่อนส่งมอบนะเก็บงานตามใบเคลมให้ลูกค้านะกระจกทุกบานนะครับมีม่านบังแดดให้ครบทุกบานเลยนะครับลูกค้านะสวยๆแบบนี้นะครับรถตู้เกียร์ออโต้นะเอาไปใช้งานกันเลยนะครับด้านท้ายนี่ไม่ได้มีร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำนะครับนะไม่มีร่องรอยเก็บงานนะเดี๋ยวผมเปิดฝาด้านท้ายให้ดูนะครับนี่มันจะมีกล้องถอยหลังนะครับก็กล้องบันทึกด้านหน้าด้านหลังนะอยู่นะครับ นี่นะครับ เบาะด้านหลังแบบนี้นะให้ดูตัวน็อตนะครับฝากระโปรงด้านท้ายนะไม่มีขยับไม่มีแกะไม่มีไขใดๆทั้งสิ้นนะทั้งสองฝั่งนะครับนี่นะให้ดูนะครับ เดิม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 ทั้งคันเลยนะชิ้นท้ายนะครับฝั่งซ้ายแบบนี้นะครับก็รอยซีลเดิมๆนะเม็ดอาร์คเรียงสวยแบบนี้นะครับทั้งคันนะไม่ด้านหลังไม่ได้มีการชนหนักนะครับมาดูฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะ ร่องรอยการชนหนักพลิกคว่ำไม่มีนะครับเม็ดอาร์คไม่มีการถอดนะครับการแกะการไขนะครับ ชิ้นด้านท้ายเนี่ยน็อตนะครับต่างๆอยู่ครบเลยนะครับทั้ง6ตัว นะครับน็อตต่างๆอยู่ครบเลยทั้ง6ตัวทั้งชิ้นด้านท้ายนะครับไม่มีร่องรอยการแกะการไขการชนหนักพลิกคว่ำทั้งด้านบนด้านท้ายนะครับ นี่นะเซ็นเซอร์ด้านหลังมี2จุดนะครับแล้วก็มีร่องรอยเก็บงานนิดนึงนะครับนะเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับก่อนส่งมอบนะครับด้านล่างก็นี่สวยๆงามๆแบบนี้นะครับยางอะไหล่มีมาให้ครบแล้วนะครับนะด้านล่างก็ไม่ได้มีร่องรอยสนิมนะครับไม่ได้ผ่านการจมน้ำมานะครับหรือลุยน้ำมานะ โอเคนะครับเดี๋ยวปิดฝาท้ายสักครู่นะครับ นี่นะแล้วก็ให้ดูนะครับตัวด้านท้ายเนี่ยฝาท้ายนะครับมันจะมีร่องรอยบุบนิดหน่อยอันนี้เดี๋ยวเก็บงานให้นะเก็บงานให้ก่อนส่งมอบนะครับมันจะเป็นรอยบุบแบบนี้ นะครับ เป็นรอยบุบแบบนี้นะครับเดี๋ยวเก็บงานให้ก่อนส่งมอบนะครับ แต่ว่าตัวกระจกนะครับบานอยู่ครบทั้งบานนะไม่ได้มีแตกมีรอยร้าวใดๆทั้งสิ้นนะครับไอตัวกระจกด้านบนไอตัว ท้ายด้านบนน่าจะไป อัดถอยโดนอะไรมานิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเก็บงานให้นะก่อนส่งมอบลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะครับตรงนี้เหมือนกันนะมีร่องรอยบุบนิดหน่อยก็เดี๋ยวเก็บงานให้นะครับก่อนส่งมอบโอเคมาดูนะครับภายในของตัวด้านหลังกันบ้างนะมาดูภายในตัวด้านหลังกันบ้างนะครับ
มาดูภายในด้านหลังกันนะครับดูที่ประตูเลื่อนก่อนนะก็เป็นประตูเดิมๆแบบนี้นะลูกค้าประตูเดิม ตู้นะ อันนี้มันเปิดไฟนะดูดิ นะลูกค้านะ แอร์เย็นสบายนะครับปรับจากตรงนี้ได้เลยนะลูกค้านะครับ นะมีม่านบังแดดให้ครบทุกคันแล้วนะเบาะสวยๆงามๆสีเทา แบบนี้เลยนะครับนะแบบนี้เลยนะ สวยๆงามๆนะครับ ลูกค้านะแล้วก็ตัวมีคอนโซลที่วางแก้วที่วางเก็บของได้ต่างๆด้านหน้าเนี่ยนะครับนะมีอยู่ครบเลยนะครับนะดูอันนี้ตัวแม่แรงนะครับก็อะไรอยู่ครบ นะสวยงามนะครับคันนี้นะมาดูสำเนาเล่มกัน นะมาดูประตูฝั่งด้านนี้แล้วก็ดูสำเนาเล่มกัน นะครับ นี่นะประตูก็เดิมๆนะครับนะ น็อตไม่มีขยับนะครับเม็ดอาร์คสวยงามแบบนี้เลยนะครับนะโอเคนะรถเดิมๆนะแล้วก็มาดูสำเนาเล่มกันนะครับคันนี้นะเป็นรถยนต์ปี 2019 นะครับจดปี 19 นะจดปี 2562 ก็รถจดตรงนะครับนะเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะ 2,982 ซีซีนะ 136 แรงม้านะครับนะ ที่นั่ง 11 คนนะครับจดมาเป็นที่นั่ง 11 คนนะ นี่นะครับแบบนี้เลยนะครับตู้นั่ง 4 ตอนนะครับ เบรก นะครับด้านหลัง 9 ด้านหน้าอีก 3 นะก็เป็น 11 คน นะครับ นะสวยงามๆนะสวยๆงามๆนะเจ้าของลำดับเดียวเท่านั้นก็อาคเนย์แคปิตอลนะลูกค้ารับรถไปก็เป็น เจ้าของรถลำดับที่ 2 ทันทีและพิเศษนะครับนะคันนี้ต่อ ภาษีนะครับต่อภาษีมาให้แล้วเรียบร้อยเนี่ยลูกค้านะลูกค้าไปต่ออีกทีนะครับอีก นะครับไปต่ออีกทีก็อีก2 ปีกว่าๆเลยนะครับไป
อีกทีก็อีก2ปีนะครับปี2570เลยเพราะปีหน้าเพิ่งปี2569นะลูกค้านะครับไปต่ออีกที2570เลยนะครับนะรถเข้าศูนย์นะครับเช็คระยะนะขอเช็คประวัติได้ทุกคันนะครับไม่มีการกลับไม่มีการกอไม้แท้นะครับเข้าศูนย์นะทุกคันเลยนะไม่มีการย้อมแมวอยู่แล้วนะครับลูกค้านะใครสนใจอยู่นะคันนี้นะครับผมมาสรุปให้อีกหนึ่งทีนะคันนี้นะครับเป็นตัว Toyota Commuter นะเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ 3.0 นะครับเกียร์ออโต้นะรถยนต์ปี 2019 นะครับจดปี 19 นะกับสนนราคานะครับอยู่ที่ 818,000 บาทนะครับนะซื้อเน้นย้ำนะครับซื้อสดไม่เก็บแวต 7% เพิ่มเติมแล้วเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าจัดค่าโอนให้แล้วด้วยนะครับใครสนใจอยู่รีบติดต่อมานะครับ และก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ คลิปนะครับรถรีวิวรถดีๆ แบบนี้นะครับ ในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมมาริกจาก RDD Car Center ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ